Liverpool เตรียมเสริมทัพด้วย เอ็นดี้ เอ็นเคเทียแบบฟรีค่าตัวในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ คูตินโญ่จี้อดีตแข้ง Liverpool ติดทีมบอลโต๊ะเล็กของตนเองนะ อันเชลติเผยแท็กติกที่ใช้ดับซ่า Liverpool ในเกมนัดชิง ยู ซี แอล Liverpool ระส่ำซาลาเดี้ยงต้องลุ้นฟิตชิงดำแชมเปี้ยนลีกกับทางมาดริดนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว ไม่พูดไม่ได้แล้วข่าวใหญ่ในวันนี้ดูเหมือนว่าทางสโมสร Liverpool ได้เพิ่มเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะรายใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยทีมหงแดงกำลังเล็งไปที่ทางเอ็นดี้ เอ็นเคเทียของหน้าวัยสองปีจากสโมสรอาร์เซนอลที่มีข่าวว่ายังไม่ยอมต่อสัญญากับต้นสังกัดและต้องการจะย้ายออกจากทางอาร์เซนอลไปแบบฟรีค่าตัวเพื่อซบทีมใหญ่หลังจบฤดูกาลนี้ตามการรายงานจากทางสื่อต่างประเทศโดยจากข่าวที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าทั้งทาง Liverpool และก็ทางเจเกนคอปและก็ chelsea ของโทมัสตูเคิลก็เป็นสองทีมเต็งที่มีโอกาสจะคว้าเอ็นดี้ เอ็นเคเทียเข้าสู่ทีมและทั้งสองทีมก็มีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากเลยนะที่จะทำดีลนี้ให้สำเร็จในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยนอกจากทาง Liverpool กับทาง chelsea แล้วก็ยังมีสโมสรอื่นๆที่กำลังเข้าสนใจในตัวของเอ็นดี้ เอ็นเคเทียด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด เอเวอร์ตันและก็คริสตัลพาเลซแต่ก็ดูเหมือนว่าเอ็นเคเทียมีความต้องการที่จะย้ายไปเล่นกับทางทีมที่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปมากกว่านั่นจึงทำให้ Liverpool และก็ chelsea นั้นกลายเป็นสองทีมตัวเต็งกับดีลนี้ทันที โดยทาง Liverpool ก็มองว่าการเสริมทัพด้วยเอ็นเคเทียนั้นคือการเสริมทัพแห่งอนาคตนั่นก็เพราะว่าตอนนี้กองหน้ารายนี้เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ยี่สิบสองปีเท่านั้นและเขาจึงมีเวลาเติบโตอีกมากมายที่ Liverpool และจากการที่ตัวเขานั้นกำลังจะหมดสัญญากับทางอาร์เซนอลในช่วงหลังจากฤดูกาลนี้และก็ย้ายออกจากทีมได้แบบไม่มีค่าตัวนั่นจึงทำให้ Liverpool เพิ่มความสนใจในดีลนี้มากยิ่งขึ้นเพราะไม่ต้องจ่ายค่าตัวในดีลนี้เลยแม้แต่ปอนด์เดียวโดยเชื่อว่าหาก Liverpool ยื่นข้อเสนอที่จริงจังเข้าไปนักเตะรายนี้แล้วก็เชื่อได้เลยว่ามันน่าจะเป็นข้อเสนอและโอกาสที่ดาวเตะรายนี้ไม่สามารถปฏิเสธได้ถึงอย่างไรก็ตาม Liverpool อาจจะไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสมสำหรับทางเอ็นเคเทียก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนั่นก็เป็นเพราะทีมหงแดง Liverpool มีแนวรุกชั้นยอดอยู่ภายในทีมถึงห้าคนด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Mohamed Salah ซาดิโอมาเน่ โรเบโต ฟิมิโน ลุยส์ ดิอาซ และก็ติโก้โชตายกเว้นแต่ว่าหลังจบฤดูกาลนี้จะมีกองหน้าคนใดคนหนึ่งต้องย้ายออกจากทีมไปซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้เอ็นเคเทียนั้นมีโอกาสแจ้งเกิดกับทาง Liverpool ก็เป็นได้ ฟิลิปเป้ คูตินโญ่ เพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งของแอสตันวิลล่าตัดสินใจเลือกลูคัส เรวานกองกลางของทางลาซิโอที่เคยเล่นร่วมกับทาง Liverpool ให้เป็นหนึ่งในสมาชิกของบอลโต๊ะเล็กของเขาตามการรายงานจากทางเว็บไซต์ เอช ไอ ที ซี โดยคูตี้ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการพรีเมียร์ลีกทางช่อง YouTube ช่วยช่วงหนึ่งนะฮะ ได้มีการเลือกให้นักเตะบราซิเลียน สี่ คน ที่เคยเล่นในอังกฤษ เพื่อจะร่วมทีมบอล ห้า คนหรือบอลโต๊ะเล็กของเขา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีอดีตมิดฟิลด์หงส์แดงรวมอยู่ด้วย โดยก่อนหน้านั้นแข้งแอสตันวิลล่าได้เลือกเฟอร์นันโญ ฟาบินโญ และก็จิลเบโตซิวา อยู่ในทีมในเวลานี้ และเจ้าตัวนั้นก็ตัดสินใจใส่ชื่อของบรูคัส เลวาเป็นคนสุดท้าย ซึ่งเขาได้ให้เหตุผลในรายการนี้มาว่าโอเค แผนมิดฟิลด์ในทีมของผม ผมเลือกลูคัส เรวา เขายอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก ผมเคยเล่นกับเขาที่ Liverpool มาแล้ว และเขาน่าทึ่งเป็นอย่างมากเลยนะ เขามีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง มีคุณภาพที่ยอดเยี่ยม และการผ่านบอลของเขานั้น สามารถทำลายแนวรับคู่แข่งได้ คาร์โล อันเชลอตติ ผู้จัดการทีม Real Madrid นั้นให้สัมภาษณ์แบบหมดเปลือกแล้วว่า ตนจะใช้แทคติกอะไรเพื่อจะต่อสู้กับทาง Liverpool ในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พร้อมระเบิดความมันกันในช่วงปลายเดือนนี้ โดยทาง Real Madrid นั้นจะต่อสู้กับทาง Liverpool ด้วยแทคติก สี่ สาม สาม ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนเป็น สี่ สี่ สอง ได้ตามสถานการณ์หากจำเป็น ซึ่งผมกำลังจะบอกว่าทีมของเรานั้นมีความยืดหยุ่นสูงมากเลยทีเดียว โดยคือเกมระดับนี้บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับแทคติกเดิมๆตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีก็เป็นได้ เพราะไม่มีใครรู้หรอกนะว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นบ้าง การปรับแก้นิดๆหน่อยๆระหว่างการแข่งขัน คือสถานการณ์ที่ผมอยากจะให้เด็กๆเตรียมใจรับเอาไว้ก่อนจะลงสนามอยู่แล้ว คุณนึกภาพออกใช่ไหมว่าบางจังหวะที่เราต้องไล่กดดันคู่แข่ง ตั้งแต่แดนบนก็จำเป็นจะต้องให้ผู้เล่นตำแหน่งอื่นๆนั้นสลับเข้าไปอุดช่องว่างแทน ซึ่งมันเป็นสูตรที่ผมใช้ในการเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งสองนัดเลยก็ว่าได้ เหล่านั้นเริ่มเปิดฉากด้วยระบบ สี่ สาม สาม จากนั้นก็สลับมายืนแบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง บางในบางครั้งในบางจังหวะ คือมันไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงมากมายนัก แค่พยายามรักษาโครงสร้างหลักเอาไว้ให้มั่นคงก่อน เมื่อรากฐานแน่นแล้ว คุณจะยืดหยุ่นไปทางไหนก็ได้ตามใจชอบ สุดท้ายแล้วเราเลือกใช้สูตรอะไรจังหวะไหน ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการตั้งรับของฝ่ายตรงข้ามเป็นหลัก แน่นอนว่ารวมไปถึงการไล่กดดันตำแหน่งของกองหลังพวกเขาด้วยเช่นกันในเวลานี้ Liverpool เจอกับข่าวร้ายจนได้เมื่อทาง Mohamed Salah ล้มเจ็บในเกมชิงชนะเลิศถ้วย เอฟ เอ คัพกับทาง chelsea ที่เวมบลีย์นัดเมื่อคืนนี้ และยังไม่แน่ใจว่าจะฟิตทันลงเล่นนัดชิงชนะเลิศถ้วยแชมเปี้ยนลีกปะทะกับทาง Real Madrid ได้หรือไม่ โดยซาร่ามีชื่อกลับมาออกสตาร์ทกับทางฟัดกับทางสิงห์บลูในเกมชิงดำถ้วยน็อกเอาท์หลังได้พักในเกมพรีเมียร์ลีกนัดก่อนที่หงแดงจะบุกไปสยบแอสตันวิลล่า สองต่อหนึ่ง โดยสตาร์ทีมชาติอียิปต์รายนี้ถูกส่งลงไปยืดเส้นยืดสายแทนที่หลุยส์ ดิอาซ ครั้นั้นก็ตามหลังจากเกมดวลกับทาง chelsea ผ่านไปเพียงแค่สามสิบสามนาทีซาร่าก็ล้มเจ็บและก็เล่นต่อไปไม่ไหวต้องเดินออกจากสนามทันทีโดยมีทางดิโอโก้โชต้าลงไปรับช่วงต่อแทนและเบื้องต้นเชื่อมาว่าเขามีปัญหาที่ขาหนีบ ต่อปัญหาดังกล่าวดาวเตะชาวแอฟริกันวัย สิบเก้า ปีรายนี้ เท่ากับว่าหงแดงจะต้องรอลุ้นเช็คความฟิตอดีตดาวเตะทีม chelsea บอกว่าพร้อมกลับมาลงเล่นได้ก่อนจะปิดซีซั่นหรือไม่ในเกมลีกอีกสองนัดที่เหลือ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนัดชิงถ้วยแชมเปี้ยนลีกกับทางราชชุดขาวในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ซึ่งเจ้าตัวนั้นประกาศว่ากระหายการล้างแค้นอย่างเต็มที่หลังพ่ายต่อทีมจากทางลาลิก้านัดชิงรายการดังกล่าวเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่เคียฟ โดยเขาก็ออกจากสนามไปราวครึ่งชั่วโมงเช่นเดียวกัน จากการถูกเซอร์คิโอ รามอส อดีตกัปตันทีม Real Madrid เข้าปะทะจนมีอาการบาดเจ็บไหล่หลุดในครั้งนั้นนั่นเองครับ การคว้า เอฟ เอ คัพในปี สองพันหก ของ Liverpool จะอยู่ในความทรงจำไปตลอดกาล โดยจังหวะหนึ่งเมื่อลูกโหม่งสกัดจากแดนหลังตกลงแทบเท้าสตีเวนเจอราร์ดในระยะ สามสิบ หลา ก่อนจะหมดเวลาการแข่งขัน ซึ่ง Liverpool ภายใต้การคุมทีมของราฟาเอลเบนิเตส ตามหลังเวสต์แฮมไป สามต่อสอง ขณะที่ป้ายทดเวลาบาดเจ็บชูขึ้นที่มิเลเนียมสเตเดียมในคาร์ดิฟ และที่เหลือก็อย่างที่เขาพูดกันมันคือประวัติศาสตร์ที่ต้องขอบคุณการหวดด้วยเท้าขวาของตำนานนักเตะชาวสเกลเซอร์ของเรา ตอนที่ผมเห็นบอลกำลังตกลงมาผมไม่คิดถึงอะไรเลยนะ เจอราร์ดได้พูดเอาไว้ มันไม่ถูกเรียกว่านัดชิงชนะเลิศของเจอราร์ดอย่างไร้เหตุผล มันเป็นการเผชิญหน้าที่สับสนวุ่นวายระหว่างทีมขุนค้อนกับทางหงแดง เกมซึ่งจบลงด้วยการชูถ้วย เอฟ เอ คัพสมัยที่ เจ็ด ของ Liverpool เวสต์แฮมนั้นออกนำไปก่อนในการสกัดเข้าประตูตนเองของเจมี่คาร์เกอร์ หลังเกมเริ่มไปได้เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด นาที และก็อีกเจ็ดนาทีต่อมาสิ่งต่างๆที่เลวร้ายลงไปอีกครั้ง เมื่อทางดีนอาร์สันฉกบอลของผ่านเปเป้เบรน่าก่อนยิงเข้าไป ทำให้ Liverpool ต้องเจอกับภาวะเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาในเวล ซึ่งลูกวอลเล่สุดสวยจากทางเชริชวิคิเซ่เกิดขึ้นก่อนจบครึ่งแรกก่อนที่เจอราร์ดจะสอดเข้ามาในเขตโทษ และก็ยิงตามตีเสมอกับทีมหลังผ่านไป เก้า นาที Liverpool นั้นเปลี่ยนโมเมนตัมได้จนกระทั่งลูกครอสผิดเหลี่ยมของพอลเคอร์ซิชกี้ย้อยเสียบตาข่ายหลังเกมผ่านไปหนึ่งชั่วโมง โดย Liverpool นั้นพยายามเปิดเกมรุกจนกระทั่งถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บสำหรับช่วงเวลาแห่งเวทมนต์ที่ทำให้เกมต่อดำเนินการต่อไปในช่วงต่อเวลาพิเศษ ลูกยิงสุดแรงของเจอราร์ดจากระยะไกลทำให้ทั้งสนามแทบไฟจะลุกเลยขณะเดียวกันก็ทำลายหัวใจบรรดาแฟนบอลเวสต์แฮมอย่างยับเยิน ทั้งสองทีมไม่สามารถทำประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษได้ นั่นหมายความว่า จำเป็นต้องตัดสินด้วยการยิงจุดโทษ เจอราร์ดนั้นก็คือหนึ่งในผู้รับหน้าที่ยิงสำเร็จ เคียงข้างด้วยดิทมาร์ทฮามัน และก็จอห์นอาเน่บริเซ่ ขณะที่ทางเบรน่านั้นสามารถเซฟลูกยิงของแอสตันเฟอร์ดินานด์ช่วย Liverpool ชนะการยิงจุดโทษไปถึง สามต่อหนึ่ง โดยเขาได้บอกว่าตอนที่ป้ายทดเวลาบาดเจ็บชูขึ้น เราคิดว่าโอกาสของเรานั้นจบลงแล้ว แต่มันก็ดีเสมอที่มีนักเตะอย่างสตีเวนเจอราร์ดในทีมของคุณ ซึ่งงานนี้เส้นทางสู่นัดชิงชนะเลิศของทาง Liverpool ในตอนนั้นนะฮะ รอบสาม ชนะลูตันทาวน์ไป ห้าต่อสาม รอบสี่ ชนะพรมัตไป สองต่อหนึ่ง และรอบที่ห้า Liverpool ชนะแมนยูไปต่อศูนย์ รอบก่อนรองชนะเลิศ ชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้ไป เจ็ดต่อศูนย์ รอบชิงชนะเลิศชนะ chelsea ไป สองต่อหนึ่ง ส่วนดาวซัลโวในรายการ เอฟ เอ คัพในตอนนั้นก็จะเป็นสตีเวนเจอราร์ด สี่ ประตู ยอนอาร์เน่บริเซ่ ปีเตอร์คราวช์ สาม ประตูเท่ากัน ชาบีอารอนโซ จิริบิช ชิเซ่ เฟรอง ซินิมา ปองโก อย่างละสองประตู และก็ซามี่ฮูเปีย ลุยกราเซีย เฟอร์นันโด มอริเอนเต้ คนละหนึ่งประตู และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่เรามาฟังกันทุกๆคนครับ